เดี๋ยวแล้วบอก โอ้โหตอนนี้ กินเหล้า
ไม่คุยเลยเนี่ยอันนี้เป็นคลิปวิดีโอไม่คุยเลย
อ๋อ วิดีโอคุยอ๋อไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC
ไปเปลี่ยนแก้วไว้เดี๋ยว
จะมีคำถาม
พอแล้วลินไม่ให้
แม่มาในไลฟ์ค่ะว่า ทำไมแม่ไม่ปิดซ่อง แม่ก็อยากแม่นี่คือมาตอบคำถามพี่ FC นะคะว่าทำไมแม่ถึงไม่ปิด หนึ่ง มันเป็นรายได้ของ ต้นที่เขาฟันผ่าอุปสรรคมาเป็นมรดกของต้นนะคะ
อันนั้นมันนึ่งมัน
คือไม่อยากทิ้งอยากให้สานต่อต้นคงคิดว่าเขาทำไว้ให้แม่ มีรายได้
ก็แบบที่ผมพูดเป็นพี่อะไร
ก็เป็นอีก หนหนึ่งที่แม่
พูดเป็นหันไป
ต้องทำต่อค่ะ
เออ
แม่บอกเก่งซ้ำกัน
อีกหนหนึ่งก็คือ
หันไปหันมาได้ 2,000
แม่ต้องทำเพราะว่าอย่างน้อยๆน่ะก็คงจะได้เดือนละ
พ่อเขา
1,000เดือนละ500เป็นค่าน้ำค่าไฟค่ะ
เก่งอยู่
ก็มีรายได้เสริม
แก้วเองเนี่ยพอลินไว้ให้
แม่เขาบอก
อย่างน้อยๆก็ดูแลครอบครัวได้
คนขายของเนาะ
แล้วลินไว้ให้ยัง
ถ้าทำต่อต้นคงจะดีใจ
ที่
ถ้าปิดซ่อง
ให้ผู้ใหญ่น้อย
ต้นคงไม่ดีใจคง
จักรยานขาย
เสียดายมากเลยเพราะค่ะ
อยู่ที่ในครัว
ถ้ายังไงก็คือจะตอบ พี่ FC ว่าทำไมไม่ปิดช่อง นี่ก็คือคำตอบนะคะว่า ทำต่อค่ะ เพราะว่าหนึ่งสงสารน้องต้น ที่เขาผ่านผ่าอุปสรรคมากกว่าเขาจะได้ถึงแสนซับ มันไม่ใช่เรื่องง่าย
บ่ได้ยาก
สอง
ป้าแล้ว
เป็นมรดกค่ะ
ขอก่อนขอกัน
เออพากัน
เราจะหมดเขาย่าง
ก็
เขาไปอยู่นั่น
อยากจะบอกพี่ FC ว่านี่คือแม่
ตอนนั้นมองข้อต่อกันเลยคือ
ของบ่าวต้น จะทำต่อเพราะว่าอย่างน้อยเลี้ยงครอบครัวได้ นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ FC
3-4 ปี
กราบขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ FC มีให้ พี่ FC ก็คงอยากให้แม่ทำต่อเนาะ ได้ยินหลายคอมเมนต์อยู่ว่าแม่ทำต่อเหอะแม่ทำต่อเหอะ
เอาเออแล้ว
แม่ก็ทำต่อเลยค่ะ อย่างน้อยๆก็มีความสุขเนาะได้ทำคอนเทนต์ทำ
พาเมียไปธุระกันเลย
ไปด้วยทอผ้าไปด้วย
สอน
กินก็ดิ้นตาย
นี่งานทอผ้าแม่
เนี่ยอะไรสิ กาได้
เมียได้ดิ้นตาย ผู้ใหญ่
แล้วจะทอผ้าให้ดู
แล้วกินไม่ยอมเลิก
มองข้อต่อกันเลย อย่าเลยก็เลย พูดเนาะแม่อะไร แจ้งยังไงได้ว่า ต้มแบบนี้ครับ
นี่ไงคนกันดิ
ทำไทยนะ
เดี๋ยว เฮ้ยอะไรก็มา
ขอเวลาทอผ้าแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าแม่ทอผ้ายังไงจะทำให้ดูนะคะ
ว่าเอ้า
เนี่ย
อย่าลืมเลย ถือเขามาแข่ง
เออเนี่ยเรา
ทางนี้ก็ได้บ่อใหญ่แล้ว
ไปเลย
โอ้ว่าจะไปตลาดไม่ได้ไปนะ
ผมมีทางออกไป เราพาไปแวะเทื่อนึง
ไปบ้านนอก เมื่อหน่อยก็เลยจริงๆฟัง
ไปคณะทั่วแล้ว
มาสื่อมาให้
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
เรียกเบียร์เรา
จะทอผ้าให้ดูค่ะ
น้ำมันแล้วก็ต้อง
เรามาจากเรา
นั่งไอ้สไลด์สดเหรอสไลด์สดเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะเบิ่งให้เรา
แกเข้าไร่เข้านาก็คือแกไปไล่สดนะ
อันนี้ทอผ้าอยู่
ง่วง
ทอผ้าให้ FC ดู พี่เซม ทอผ้า
โอ้น่าบอกสุดๆเนาะ
อยากเก่งคือเขาบ่อยากเป็นงานรปภ
นะครับคุยด้วย
อ๋อคุยได้คุยได้ค่ะ
อาทิตย์ได้นะบ่ได้อยู่เป็นรปภวันนี้หรอก
เนี่ย เป็นงานที่แม่รักมากค่ะคืองานทอผ้า ทำไปด้วยทอผ้าไปด้วย
ไหน
เดี๋ยว
ฮะอันไหนอ่ะ
จะได้ดูแม่ทำทั้งวันนะคะ
ต้องไป เอฟซีก็ได้เลย
บ่ได้ลง
เห็นไหมคะ งานทอผ้าถามว่ามันเรื่องง่ายไหมมันก็ไม่ง่าย
ได้ เมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วได้ 8,000 ใช่ไหมเขาดูอย่างนี้ไหม
แต่ทำได้แล้วมันก็ ง่ายค่ะ ง่ายสำหรับที่ทำเป็นนะคะ ถ้าทำไม่เป็นก็ยากค่ะ
2 ชั่วโมงได้8,000ใช่ไหม
ขอบคุณ
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวกดให้
เดี๋ยวเมื่อกี้ที่เรานั่งดูที่
2 ชั่วโมง เดี๋ยวมีข่าวลุงพลเดี๋ยวขี่รถเก่งหน่อยเดี๋ยวพาไปถ่ายลุงพล จ้างคนขับ ระยะ จ้างคนขับแล้วก็กด
แล้ว
ครับให้
ชีวิตแม่ก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ทอผ้าด้วยขายของด้วย
เราเชียร์กัน
แต่ว่าคนหมู่นี่มันต้องมีคำเว้าอีหลี
ประเด็นหยัง ลดประเด็นขึ้นมาก่อน ลดประเด็น
เอ้ยยิ่งไล่ยิ่งมีคน
ครับ เอาครับบังไฟก่อน
ภาคบอกว่า
ตอนนี้ การกูแกกูค่อยใส่รถอยู่บังไฟมาจากไหน โอ้ยประเด็นเด็กธรรมดาเลยเนาะ ส่งเสริมประเพณีกับว่า ส่งเสริมประเพณี บ้าน
นะ พี่ FC ได้ดูแล้วใช่ไหมคะการทอผ้าน่ะ พี่ FC ได้ดูแล้วใช่ไหมคะว่าการทอผ้าน่ะ
อบรมนักเรียนนาฏศิลป์
ไอเดียใหม่
มันก็ไม่ได้ง่ายแล้วมันก็ยาก ถ้าทำเป็นง่ายค่ะ ง่ายและมีความสุขด้วยนะคะ
เดี๋ยว
อย่าหันมาทาง
เรียน
อย่าหันมา
ค่ะ
อันนี้ อย่าเอามาทางกินเหล้า
อืม